สนับสนุนโดยการบินไทย รักคุณเท่าฟ้า
หลายคนก็รอคอยในช่วงนี้นะครับกับเรื่องราวของสีสันที่น่าสนใจครับ
ใช่แล้วค่ะ เรื่องในวันนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบตเตอรี่
อืมโอ้โหยัง
ยังเขาบอกว่าในยุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่คนกลัวการยืม
อ๋อ ครับ
power bank มากกว่ากลัวคนยืมเงินนะ
<laughs> ขนาดนั้น
<laughs> ขนาดนั้นเลยอ่ะเดี๋ยวมาติดตามเรื่องนี้กับคุณสายพิมพ์รัชดาค่ะ
สวัสดีค่ะทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ วันนี้นะคะ World Corner นะคะนำเรื่องแรกมาเสนอก่อนนั่นก็คือเรื่องของ ไอ ที นะคะ ตอนนี้หลายๆคนนะคะ เชื่อว่าต้องติดโทรศัพท์อย่างแน่นอน แล้วแบตหมดนี่เหมือนจะขาดใจนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะจะพาไปดูเทคโนโลยีใหม่นะคะ ที่เขากำลังคิดค้นพัฒนาแล้วก็ทดลองกันอยู่นะคะ ที่ประเทศอิสราเอลค่ะ อันนี้นะคะคือตัวแบตเตอรี่ค่ะ
อืม
แบตเตอรี่ที่ชาร์จเร็ว
มันชาร์จเร็วมากเลยนะดูสิ
ชาร์จเร็วมากใช่ภายใน สามสิบ วิเนี่ยเราดูเลยเนี่ยปึ๊บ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 เดี๋ยวพอถึง
ว้าว
สามสิบ วิปุ๊บจะเต็มทันทีนะคะ
อืม
แล้วแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยอันนี้นี่คือตัวที่เขาทดลองอยู่นะคะ ยังไม่ได้ทำเป็นตัว product design ขึ้นมา
ตัวนี้คือตัวมือถือ
อ๋อ
ใช่ ยังไม่ได้ทำข้างเดี๋ยวเราจะเห็นตัวแบตเตอรี่ ทีนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันเป็นการทดลองของบริษัทที่อยู่ที่อิสราเอลชื่อ StoreDot นะ
อืม
ค่ะ
คะที่สถาบันวิจัยอัลไซเมอร์
ฮะ
ที่มหาวิทยาลัยเทลอาวีฟ
ฮะ
สมัยวิจัยอัลไซเมอร์
ใช่ค่ะ ใช่
อ๋อเพราะอะไรฮะ
อ่า ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าทำไมสถาบันวิจัยอัลไซเมอร์เนี่ย
อัลไซเมอร์เรื่องความจำ
ถึงมา
เออ
ความจำเรื่องประจุของแบตเตอรี่มั้ง
ถึงมา อะไรอย่างนั้น
จริงๆอาจจะต้องการหาเงินเข้าองค์กรหรือเปล่า
เอาว่ากันต่อนะฮะมันเป็นเพราะอะไรเอ่ย
เพราะ เพราะว่าแบตเตอรี่ตัวนี้นะคะ คือระหว่างที่สถาบันเนี้ยเขากำลังวิจัยทดลองกันอยู่ เขาได้แยกกรดอะมิโนออกมา
อืม กรดอะ
ค่ะ
แล้วนำมารวมกับเพปไทด์นะคะ
มิโนอืม โอ้
โอ้โห
เลยได้ได้ได้ตัวนาโนคริสตัลขึ้นมาเลยค้นพบว่ามันมีคุณสมบัติพิเศษที่ใช้ได้กับหลายอุปกรณ์มาก
อ
อ่าฮะ
โดยเฉพาะแบตเตอรี่มือถือ
ืม
อืมอืม
ซึ่งสามารถมีการอัดประจุได้ถึง สองหมื่น แอมป์
ว้าว
อืม
แล้วชาร์จได้รวดเร็ว สามสิบ วินาที แล้วชาร์จได้เป็นพันๆครั้งโดยที่ไม่เสื่อม
โอ้สองหมื่นแอมป์นี่เท่ากับแบตเตอรี่ใน iPhone ประมาณเกือบเกือบยี่สิบครั้งเลยนะ
ใช
ใช่่ค่ะ แล้วก็สามารถชาร์จได้อย่างเมามันนะคะ
เออ
หลายๆรอบเลยโดยที่แบตจะไม่เสื่อมนะคะ
เออ อ่าฮะ
อ่าแล้วคิดว่าเขาจะนำมาขายนะคะ เปิดขายเปิดจำหน่ายจริงๆเนี่ย ปี สองพันสิบหก ค่ะ ช่วงปลายปี
โอ
อ๋อ อีกสอง
อ่
้
ปีอะ
าใช้แล้วแล้วก็ยี่ห้อแรกที่จะน่าจะใช้แบตเตอรี่ตัวนี้ได้น่าจะเป็น ซัมซุง ก่อน
อ๋อแต่ถ้าเกิดไอ้ขนาดเซลล์เขาก้อนเริ่มเทิมเมื่อกี้คงไม่ไหวนะ
โอเค
เออไม่ไหวค่ะ
เพราะกำลังจะมองในแง่ของ
เขายังเป็น prototype อยู่ค่
ใช
อ๋
่
ะ
อโอเค
ยังไม่ได้คิดค้น Product Design ขึ้นมาว่าดีไซน์จะเป็นลักษณะไหนแต่แน่นอนว่าคงเล็กกระทัดรัดแน่ๆค่ะ
โอเค
เราเรื่องราคานะคะบอกหรือเปล่า
อ่ะ
เรื่องราคานะคะก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาทค่ะ
ว้าว
ว้าวเ
อ่า
อ่า
ตรียมซื้อเลยนะ
อืม
ก็ราคาเทียบเทียบเหมือนกับ power bank อย่างเงี้ยเลย
ใช
โอเค
่
อ่ะ
นะคะ ถ้าใครที่ติดตามในเรื่องของแบตเตอรี่ดีๆแบบนี้นะคะ ปี สองพันสิบหก ปลายปีก็รอเขาเปิดตัวค่ะ ในช่วงนี้นะคะมาดูในเรื่องของการลงทุนนะคะในการธุรกิจที่แปลกๆกันบ้าง เดี๋ยวนี้การแข่งขันสูงค่ะ ทุกคนก็พยายามที่จะคิดอะไรใหม่ๆ แปลกๆขึ้นมาอย่างที่นี่ค่ะ ที่อัมสเตอร์ดัมเนเธอร์แลนด์ที่นั่นมีอะไรไปดูกันค่ะ อันนี้เหมือนอะไรคะ
เครน
เครน เครนนี้นะคะ สูง ห้าสิบ เมตร
อือ
อ่า
พอขึ้นไปแล้วเปิดดูข้างในนั้นมันจะเป็นอะไร
หือ
เดาก่อน
เป็นอะไรคะ
เป็น hotel
แอ
แอบรู้มาแล้วใช่ไหม
<laughs>
<laughs> แอบถามกันมาก่อน เป็นโรงแรมค่ะ โรงแรมนี้เก๋มากนะคะ เปิดเข้าไป โอ้โห
ว้าว
มันคนละเรื่อง
อืม
ดูภายนอกดูไม่ค่อยน่าอยู่เท่าไหร่เนาะ
มันคนละเรื่องกับ มันคนละเรื่องกับภายนอกเลยที่ดูเป็นเครนนะคะแล้วก็เครนนี้หนักถึง
อืม อ่าฮะ
สองร้อยห้าสิบ ตัน
โอ้
โอ้
นะคะ แล้วห้องแต่ละห้องนั้นนะคะ เขาจะมีความ
ครับ โอ
แปลกแตกต่างกันไป unique มาก
้
อย่างอันนี้นะคะมีจากุซี่อยู่ข้างนอกด้วย
ว้า ว อ่า
อันนี้เป็น open air ไหมคะใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ อยู่ข้างนอกเลยนะคะ
อ่า
ว้าว
แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นคือเครนนี้จะหมุนไปเรื่อยๆ
ว้
โอ้โ
เรื่อยๆ
าว
ห
เรื่อยๆนะคะ ทำให้สามารถมองเห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศา หรือเป็น
พา โนรามา
panoramic view เลย
เออเออเออ
เออ
เออ
panoramic view นะคะ
อ๋อ
ซึ่งแบบสุดยอด
เออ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 
โอ้เท่มาก
มาก น่าไปไหมคะ
อ่าฮะอ่าฮะ
จากที่แต่ก่อนเนี่ยเป็นเครนร้างแบบนี้
อ่
แล้วเขาก็
อ๋อ
า
มาพัฒนาซึ่งแต่ละห้องเนี่ยใช้งบในการตกแต่งถึง สามสิบสอง ล้านบาท
โอ
ว้าว้
แล้วการที่จะเข้าไปพักคืนนึง ราคาเบามากค่ะ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเอง
โอ้ย
อืมอืมถ้าเทียบถ้าเทียบจริงๆแล้วไม่แพงนะ
ค่ะ
ถ้าเทียบกับโรงแรมหรูๆอย่างถ้าเกิดเราเข้าไปที่อย่างใน
ใช่
เบิร์ส
ลอนดอนหรืออย่างที่ไหนเนี่ยธรรมดาก็ตกประมาณนักหกเจ็ดพันบาทแล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
มั้งอันนี้หมื่นสามก็ถือว่าไม่ไม่เท่าไหร่อืม
ประมาณเนี่ย ประมาณหมื่นกว่าหมื่นหกนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นโรงแรมเนี่ยเขาสามารถจัดประชุมที่นี่ได้ด้วยประชุมสัมมนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
เรียกได้ว่าฟังก์ชันของโรงแรมครบ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
อืม
ว้าว
ครบภายในเครนที่สูง ห้าสิบ เมตรเนี่ยนะคะ
อืมอืมอืม
หนักสองร้อยห้าสิบ ตันนะคะ
เดี๋ยวขอขอที่อยู่ด้วยเดี๋ยวจะไปไปทำละไปถ่ายทำรายการที่นี่ให้
ได้เลยค่ะ
ที่อัมสเตอร์ดัมนะ
อัมสเตอร์ดัมเนเธอร์แลนด์ค่ะ
อัมสเตอร์ดัม
อ๋อเดี๋ยวจะขี่จักรยานไป
ได้ไปเที่ยวด้วย
โอเค
ขี่จักรยานไปจากเมืองไทยใช่ไหมคะ
นะคะ
no จากสนามบินไป
ขี่จักรยานต่อเรืออะไรแบบนี้ <laughs> โอเคค่ะ
ใช่แต่ที่อัมสเตอร์ดัมเขาเป็นเมืองที่คนเขาขี่จักรยานกันอยู่แล้วขี่เป็นเรื่อง
ใช่
ใช่
ปกติ
อืม
นะ
อืม เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ สนใจการท่องเที่ยวที่แปลกแล้วก็แตกต่าง แล้วก็unique แบบนี้ก็ไปกันได้นะคะ ที่อัมสเตอร์ดัมเนเธอร์แลนด์ค่ะ วันนี้หมดเวลาของ World Corner และทรายแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
น่าสนใจนะคะโรงแรมแบบนี้
อืม
อ่ะเดี๋ยวไปถ่ายทำมาอ๋อจองแล้ว
จองละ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 
ไปจองมาตอนไหนเนี่ย
เมื่อสักครู่นี้ยังจดแล้วแต่เขาบอกว่าเต็มนะครับ <laughs> ขาดอย่างเดียวคือขาดเงินนะครับเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าติดตามเรื่องราวหนักๆแต่ว่ามีประโยชน์กับกูรู talk กันครับ